เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากวัดหลักสามหนองแขมกรุงเทพอาตมาภาพพระครูสุวิธานวิหารกิจเจ้าวาดวัดหลักสามเป็นเจ้าวาดองค์แรกในวัดหลักสามซึ่งอาตมามาอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 หลายปีมาแล้วและปีนี้เป็นอีกวาระหนึ่งที่ทางวัดหลักสามได้จัดทอดกฐินสามัคคีออกพรรษาแล้ว 2-3 วันคือวันที่เป็นอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2563 ขอเชิญบรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายมาร่วมทอดกฐินสามัคคีซึ่งปีนี้เราจะได้ทนุบำรุงซ่อมแซมศาลาคือสร้างศาลาทนุบำรุงศาลาเก่าให้เกิดขึ้นคือยกศาลาจากศาลาหลังที่เตี้ยให้สูงขึ้นแล้วก็ใช้งบประมาณประมาณ 300,000 บาทแล้วก็สมทบทุนการสร้างการทาสีนะการทาสีเมรุของเราซึ่งตอนนี้เมรุของเราเก่าค่ำค่าแล้ว ฉะนั้นขอเชิญบรรดาญาติโยมมาทอดกฐินสามัคคีหรือว่าจะมาทำบุญในตอนนี้ก็ได้สะสมไปหรือว่าใครจะมาถ่ายโคกระบือที่อยู่ใน วัดหลักสามนี้มี2ตัวตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาตามกำลังสติปัญญาของเรานั้นและวัดหลักสามนี้มีกิจกรรมอย่างหนึ่งคือทางวัดหลักสามได้จัดให้ทำพิเศษคือขอเชิญบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาบวงสรวงกัน นะบวงสรวงให้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ขอได้ไหว้รับเปิดดวงเสริมโชคลาภพิธีบวงสรวงประดิษฐานณวัดหลักสาม ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้แฝงเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครเปิดดวงเปิดโชคลาภ เสริมบารมีวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2563 เริ่มเวลา 15.19 น.ร่วมเชิญรับผ้ายันและวัตถุมงคลไอ้ไข่ สอบถามโทร 091 797 6941 ฉะนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็มาร่วมงานร่วม ทำบุญทำกุศลกันเพราะการทอดกฐินสามัคคีนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าให้มีการทอดกฐินออกพรรษาในภาย1 เดือนตั้งแต่กลางเดือน 11 ถึงกลางเดือน 12 ส่วนวัดหลักสามนั้นได้จัดวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อจะทนุบำรุงวัดหลักสามให้เจริญยิ่งขึ้นไปจึงขอเชิญบรรดาญาติโยมมาทอดกฐินสามัคคีในวันนี้และเพื่อจะให้วัดหลักสามเจริญรุ่งเรืองจึงขออนุโมทนาสาธุแด่บรรดาญาติโยมทุกท่านที่มาในวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกาลโลกนี้จงดลบันดาลให้โยมมีอายุวรรณะสุขะพละขอเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญคิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปที่ชอบธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์ได้มาซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์ต้นผลสมบัติพร้อมธรรมนิพพานสมบัติแล้วขอบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาจงสำเร็จจงสมความปรารถนาทุกท่านและทุกประการเทอญขอเจริญพ ร